เอาละครับก็สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OZ หกศูนย์เก้า นะครับ อ่าเราห่างหายกันไปสักพักหนึ่ง นะวันนี้เรามาอยู่กับพี่หมีนะครับ Royal Enfield Interceptor Bear 650 นะครับพี่หมีของเรา รถใหม่นะฮะ แล้วก็เอ่อเพิ่งวิ่งมาไม่ไม่ถึงร้อยโลนะครับ <laughs> ยางกับเบรกก็น่าจะยังไม่เข้าที่ดีสักเท่าไหร่เดี๋ยวจะขี่กันไปเรื่อยๆนะครับตาม เท่าที่ จะ ทำได้เนาะรถเยอะด้วยนะครับ อย่างแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณ Royal Enfield Chiangmai นะครับอ่าที่ เอารถมาให้ทดสอบกันในวันนี้นะครับใครที่สนใจนะครับว่าไอ้เจ้า Interceptor Bear เนี่ยสไตล์ Scrambler มัน มันมันอยากลองนั่งอยากลองขี่อยากลองจับนะครับไปไปดูที่ศูนย์ใกล้บ้านท่านนะครับตอนนี้รถน่าจะเข้ากันครบทุกที่แล้วล่ะนะฮะ วันนี้เดี๋ยวขอโฟกัสกับการขี่นิดนึงนะครับเพราะว่ารถเยอะนะ สเปคอะไรเนี่ยเอ่อผมจะไม่พูดถึงเยอะนะครับเพราะว่าเราพูดกันไปแล้ว เนาะ กับที่คลิปก่อนนะครับแล้วก็เราจะขึ้นรายละเอียดไว้ข้างบนหน้าจอนะครับใครที่ติดตามมาสักพักหนึ่งก็น่าจะ คุ้นเคยนะ คนที่มาลองรถคันนี้เนี่ยน่าจะสัมผัสได้ อย่างแรกเลยก็คือ <laughs> มันสูงนะครับ <laughs> มันสูงกว่า Intercept แน่นอนนะครับเอ่อ จริงๆก็ไม่อยากพูดสเปคบอกมันสูงกว่ากัน สามเซนนะฮะสามสิบมิล เพราะฉะนั้น ใครที่บอกว่า Intercept เนี่ยเอ่อขาไม่ถึงหรือว่า Intercept มันสูงไปก็อาจจะมองข้ามคันนี้ไปได้เลยนะครับเพราะว่าคันนี้สูงกว่านะครับ ถ้านั่งก็เหมือนกันนะถ้านั่งหน้ามันจะ จริงๆแฮนด์นี่มันแฮนด์ใกล้ๆกับ Intercept นะหมายถึงว่ารูปร่างแฮนด์นะครับแต่ว่า ตำแหน่งของมันอ่ะมันจะ สูงขึ้นมานะครับ ไม่เชิงเยื้องเข้ามาเท่าไหร่แต่มาสูงขึ้นมา เราจะนั่งขี่เราค่อนข้างตรงนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะเราจะสัมผัสได้โดยตรงเลยก็คือเสียงนะครับ คือเสียงมันมันจะรัวกว่าไอ Intercept กับพวก Conti หน่อยแล้ว คือรุ่นอื่นเขาเป็นสองออกสองหมดไงครับท่อ แต่คันนี้ไม่เหมือนกันก็คือจะใช้ท่อสองออกหนึ่งนะครับ เรื่องน้ำหนักเรื่องอะไรเนี่ยก็จะ ไม่หนีจาก Intercept เยอะเนาะ Interceptor หกห้าศูนย์เพราะว่า คันนี้จะหนักกว่าอยู่สามกิโลนะครับ เฮ้ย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  โอ้ เปิดเปิดไฟใส่ก็แล้วไม่ดูเลย ขี่แบบเหมือนเหมือนเหมือน ลีนเอาน่าจะง่ายกว่าไหม ขี่เหมือน motard นะครับ ถามว่ามันคล้ายกับ Guerrilla ไหม Guerrilla ไหมไม่ไม่คล้ายนะครับ Guerrilla มัน มันเป็น roadster เลยนะฮะ ส่วนคันนี้ยังเป็นทรงแบบ scrambler แบบจ๋าๆ แต่ตอนนี้ สิ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือ อันนี้มันไม่ใช่ช่วงล่าง scrambler นะครับ นี่มันช่วงล่างแบบ จะเป็นรถสปอร์ตอยู่แล้วอ่ะ มันเซ็ตมา หน้าเนี่ยผมว่ากำลัง ใช้งานบนถนนทั่วไปกำลังโอเคนะครับ มีความหนึบมีความอะไรอยู่บ้าง มีระยะยุบ พอสมควรนะร้อยสามสิบเนาะ ก็เยอะกว่าอินเตอร์อยู่สองเซนนะ ส่วนหลังเนี่ย โอ้โห โคตรรถสปอร์ตเลยอ่ะคือ ปกติเวลาเราเปิดคันเร่งปึ้งเนี่ย เราจะรู้สึกว่าหลัง ไม่ว่าจะเป็นรถยี่ห้อไหนก็ตามนะ เราจะรู้สึกว่าเออน้ำมันน้ำหนักมันถ่ายไปข้างหลังนะครับแล้วก็ มันจะ weight transfer อ่ะหลังมันจะกดลงไปนิดนึงอ่ะแต่อันนี้คือแบบ เออกูไม่ยุบอ่ะ <laughs> เหมือน คือ โอ้ถนนถนนชื้นๆหน่อยหนึ่งละน่าจะต้องชะลอนิดนึงนะครับ เออ ผมรู้สึกว่าหลังเขาค่อนข้างจะแน่นไปหน่อยหนึ่งนะ คือถ้าขี่ทางดำแบบไม่มีหลุมไม่มีบ่อเรียบๆแบบเนี้ยโอเคครับใช้ได้หรือว่ามีการแบกสัมภาระเนี่ย แต่ ถ้าใครที่ขี่คนเดียวน้ำหนักเบาๆนะครับ ก็แล้วไปเจอแบบทางที่มันขรุขระไม่เรียบเท่าไหร่เนี่ยก็น่าจะรู้สึก ลั่นได้เหมือนกันนะ ช่วงยุบข้างหลังเนี่ยมันเยอะกว่าอินเตอร์อยู่ประมาณอ่าเท่าไหร่วะ ประมาณสองเซนกว่าๆนะครับประมาณนิ้วหนึ่งอ่ะสองจุด สองจุดห้าเซนประมาณนั้นอ่ะ ถนนชื้นนะครับก็ขอยกยกคันเร่งก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องอัตราทดนะครับแต่ว่าการต่อเกียร์ของเขาผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะชิดนะชิดแล้วก็กระชับ แล้วก็อาจจะเป็นด้วยว่า อาจจะอัตราทดชิดกว่าด้วยแล้วก็ท่อสองออกหนึ่งด้วยไหม จังหวะที่เราเร่งจังหวะที่เราอะไรเนี่ยเรารู้สึกว่ามันทันใจนะครับค่อนข้างจะ กระฉับกระเฉง ตีนปลายนี่คงคงไม่ลองนะเพราะว่าเราเอ่อรอย่อเนี่ยเขาจะรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะจำกัดกันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่ง ถึงอยู่แล้วแหละนะ ถึงสบายๆนะครับเครื่องหกห้าศูนย์ตัวนี้ คือพละกำลังเนี่ยเท่ากันนะแต่ว่าการตอบสนองเนี่ยจะ อาจจะทันมือกว่า อินเตอร์กับ จี ที นิดนึงนะฮะ ก็ช่วงล่างก็สปอร์ตจ๋าเลยนะครับเหมาะกับการขี่ touring ทางดำนะฮะ เออถ้าเกิดว่าซ้อนสองอะไรน่าจะโอเคเนาะ แต่ถ้าใครที่อยากจะเอาไปลุยเนี่ยคงต้องแก้แก้กันหน่อยนะ แต่แต่แต่ดู ส่วนสูงใต้ท้องรถเนี่ยมันสูงกว่าอินเตอร์แค่เซนเดียวเองนะครับ คืออินเตอร์มันร้อยเจ็ดสิบสี่อ่ะอันนี้มันร้อยแปดสิบสี่ มันมันไม่น่าลุยอะไรขนาดนั้นนะฮะคันนี้ เบรกเอ่อ ผมรู้สึกธรรมดานะครับ ธรรมดา ด้านหลังรู้สึกว่าจะเกลี่ยได้ง่ายกว่านิดนึง อันนี้จานเบรกมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะอินเตอร์เหมือนจะเล็กกว่านี้นิดนึงนะครับแล้วตัวนี้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยเรารู้สึกว่ามันเกลี่ยง่ายเนาะส่วนเบรกหน้าเนี่ยผมว่าพอๆกันนะครับแต่ว่า อ่า ด้วยความที่รถมันเพิ่งวิ่งมาไม่ถึงร้อยโลครับมันเบรกไม่ได้ยังไม่เข้าที่ดีสักเท่าไหร่นะ feel ก็เหมือนเหมือนตอนได้ขี่อินเตอร์ใหม่ๆแหละต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับแต่ว่าว่า มันชุดชุดเดียวกันน่ะมันไม่น่าจะแตกต่างกันขนาดนั้นนะครับ เอ่อเดี๋ยวน่าจะขอลงเลยนะฮะน่าจะลงเลยนะครับเพราะว่าดูสภาพแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตกแน่นอนนะ ลองมาเจอรถติดนะครับ เอ่อไอ้เจ้าเนี่ยกระจกมัน มันจะไล่ๆกับ ตะกี้มันเหมือนมันไอ้กระจกเนี่ยพอๆรถกระบะยกสูงนะแต่กระจกล่างนี่ก็พอๆกับรถ เอส ยู วี เล็กไหมเฮ้ยปลายแฮนด์นะครับ เนี่ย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  เออปลายปลายแฮนด์นี่พอๆกับ เอส ยู วี เล็กเนาะ ไอ้ ซี เอ็กซ์ แปด เนี่ยก็ถ้าเกิดมาก็สะบัดใส่เลยนะครับ สูงกว่ารถเก๋งนิดนึง แต่ก็เอาไปใช้ถ้าใครเอาไปใช้ในเมืองก็ ก็ก็น่าจะพอไปได้ต้องระวังนิดหน่อยครับเพราะว่าความจริงก็แฮนด์มันค่อนข้างกว้างเนาะ แล้วก็ แล้วสูงนะครับ feel คงคล้ายๆกับพวกเอาที่เอาเอ่อเทเนเล่มาขี่ในเมืองนะ โอ้โหแต่เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าช่วงล่างหลังนะครับ เวลาเราเจอหลุมเจออะไรเนี่ยมันมันมัน มันกระเด้งแรงครับมันกระแทกแรงนิดนึงนะ เพราะเขาไม่ค่อยซับแรงเท่าไหร่นะครับ คือถ้าคือ ตอนจอดอะแล้วเราโยกเนี่ย คือปกติรถมันก็จะแบบโยกหน้าโยกหลังใช่ไหม อ่าน้ำหนักตอนนี้น้ำหนักรวมใส่อุปกรณ์เนี่ยประมาณแปดสิบนิดๆนะครับ หน้าก็ยุบนะครับพอดึงมาข้างหลังอะโหไม่ไม่ลงว่ะ มันไม่ลงเลย แต่ขี่ขี่นี่คือเหมือนหลังแบบ หลังคือคือผมขี่ สไตล์สปอร์ตอยู่แล้วไง เราก็เซ็ตช่วงล่างให้มันแข็งใช่ไหมล่ะ แต่ว่า รถผมยังก็ยังไม่แข็งขนาดเนี้ย รถรถตัวเองที่เซ็ตช่วงล่างมาเนี่ยก็ก็ไม่ได้เซ็ตมาแข็งแบบนี้นะ พี่พี่จะเซ็ตช่วงล่างสปอร์ตไปไหนนะ เวลาเรามา อย่างนี้นะเราก็รู้สึกได้ว่ามัน รูดเลย ตึ๊ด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 หลังแข็งจริงครับรู้สึกได้เลยลั่นขึ้นมาข้างหลังข้างหน้ายังจะ ข้างหน้ายังจะเขาเรียกว่ายังไงวะ อ๋อดูดดูดแรงไว้ก็ยังมียวบมีอะไรให้พอรู้สึกบ้างนะครับ คือได้ตอนแรกเราก็คิดไงว่าเออมันอาจจะอาจจะเซตมาคล้ายๆฮิมาลายันนะครับที่ว่า อ่าช่วงล่างเขา ช่วงล่างโคตรดีอะฮิมาลายันอะ อ่าเพราะไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนนะครับไม่เหมือน อ๋อไอ้นี่จะคล้ายๆกับ บอกว่าไงดีวะ คล้ายๆกับช่องไอ้พวกช็อตกันกับไอ้นี่ไหม ซูเปอร์เมเทโอไหม ช่วงล่างหน้าโอเคแต่หลังแข็งอะ เดี๋ยวเราพอมาขี่ถนนปูนเนี้ย มัน หลังมันสถานนะครับ เวลาผ่านอะ คือหลังมันสถานนะหน้ามันหน้ามันพยายามจะเก็บอาการข้างหลังอยู่หลังมันสถานนะครับ โอ้โห โอ้โห เหมือนเหมือนเหมือนอยู่บนแผ่นไม้แล้วมันแบบพึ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 บเงี้ย เดี๋ยวไม่ได้ให้ดู ไอตัวนี้มันเบาะมันสูงกว่าตะกี้ผมพูดไปแล้วเนาะมันสูงกว่าอินเตอร์สามเซนนะครับ คือถ้าผมขี่เนี่ย มัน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  feel มันเตี้ยกว่าเทเนเร่นิดนึง ผมสามารถเอาอันนี้ใส่เข้าไปนะครับเอาลงเต็มเท้านะเต็มเท้าสองข้างได้อยู่นะครับ แล้วก็ตำแหน่งมันจะเหมือนกับอินเตอร์พักเท้าอยู่ใกล้ๆกันนะครับก็คือเวลาเราลงเนี่ยเห็นไหมมันจะมาใกล้ๆถ้าชินแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับแต่คนที่ไม่ชินก็อาจจะแบบเอี้ยแม่งพักเท้าเกะกะขาวอ่ะแต่ผมเฉยๆนะชินละ นะ ก็ แล้วก็ตรงนี้จะมีเหมือนจะมี มันเฟรมเดียวกันไม่หรอวะทำไมรู้สึกว่ามันกระเป๋ามัน เป๋าข้างมันหนากว่าหรอ รู้สึกว่ามันดุนขาออกไปอีกนะครับก็คือขาจะกางเพราะฉะนั้น คนที่ตัวเล็กเนี่ยถ้าลองอินเตอร์แล้วเราเรายังรู้สึกว่าสูงเนี่ยผมอยากให้ข้ามตัวนี้ไปก่อนเนาะ นะตัวนี้มันสูงขึ้นมาพอสมควรแล้วก็เบาะตอนนี้นั่งขี่มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับวัสดุที่ทำเบาะเนี่ยโอเคนะครับ ผิวสัมผัสดีมากเลยมันเหมือนถ้าเป็นสีฟ้าแล้วมันจะเหมือนหนังกลับถ้าเป็นสีดำมันก็จะมีความสั่นนิดนึงเนาะ แต่เรื่องการบุเนี่ย ผมว่ามัน เฉยๆนะครับมันมันไม่นุ่มอ่ะนะมันไม่นุ่มเลย ไม่นุ่มแล้วก็มันก็ไม่เชิงแข็งนะไม่แข็งแต่ก็เป็น เบาะที่ถ้าถ้าขี่นานๆก็อาจจะ อาจจะเมื่อยได้ต้องขยับท่าทางกันนิดนึงเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปคุยกันต่อที่ศูนย์ รอรุ่นเนี่ย <laughs> เอาละครับก็กลับมาถึงศูนย์ Royal Enfield เรียบร้อยนะครับอ่า ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ Royal Enfield Chiangmai หมายสามพันนิดนะครับใครที่สนใจนะ ก็ มาลองนะครับมาลองอ่ามี ให้ลองให้ลองอะมีมีตัวเดียวและมีสีเดียวนะแต่ว่าสีอื่นเนี่ยมีในศูนย์ครบหมดนะครับ เอ่อ เดี๋ยวจะพยายามสรุปแบบเร็วๆแล้วกันนะก็ ที่ความจริงก็คือว่ามัน มันก็ แต่ว่ามันเป็น Interceptor ยกสูงมันก็จะว่างั้นมันก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าเขามันก็เปลี่ยนอะไรใหม่เลยหลายๆอย่างอะเนาะ ก็อย่างแรกที่บอกไปว่าเราจะรู้สึกว่าความสูงเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับถ้านั่งเราจะค่อนข้างจะ หลังตรงกว่านิดนึงนะครับ อ่า เบาะแข็งกว่าอินเตอร์นะครับแต่ว่า ผมไม่รู้ไงว่านั่งนานๆไปมันจะโอเคไหมนะครับมันมันมีความแน่นอะ แต่ว่า วัสดุดีนะครับวัสดุดีกว่าไม่ลื่นไม่อะไรเลยนะ อืมเครื่องยนต์ตอบสนองดีนะครับอืมไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนอัตราทดมาหลังมาหรือเปล่านะแต่ว่าจังหวะบิดจังหวะอะไรเนี่ยโอเคขึ้นนะครับความเร็วนั้นจะไปน่าจะล็อกไว้นะไม่ได้ไปลอง โช้คหน้าทำงานโอเคนะครับ มาตรฐานรถ touring ขอพูดว่าเป็นรถ touring นะ touring นะครับไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนฮิมาลายันที่จะแบบนุ่มแบบอะไรขนาดนั้นนะครับคือมีความหนึบอยู่บ้างนะฮะ แต่ช่วงล่างหลังเนี่ยโอ้โห มันเป็นเนี่ยตระกูลหกห้าศูนย์ที่ที่ไม่ใช่เอ่ออินเตอร์กับ จี ที เนี่ย โช้คหลังเนี่ย ปึ๊ก <laughs> แข็งปึ๊กนะครับอ่า คือผมนั่งอ่ะ อันนี้อันนี้พูดถึงว่ารถมันมีโหลดมีมีโหลดจากน้ำหนักรถรถอยู่แล้วนะ คือเราเราผมนั่งลงไปเนี่ยยุบลงไปอีกไม่ถึงเซนนะครับเผลอๆห้ามิลเนาะไม่รู้อะ แล้วตอนวิ่งเนี่ยเรารู้สึกได้เลยเวลาสมมุติเวลาเราเปิดคันเร่งออกเนี่ย โอเคเรารู้สึกว่าแรงแรงกระทำมันไปด้านหลังรถนะแต่ตำแหน่งท้ายรถอ่ะมันไม่กดเว้ยไม่ค่อยกด นะฮะ แล้วอย่างนี้เวลาวิ่งทางความเร็วสูงเนี่ย เวลาเจอหลุมเจออะไรเนี่ยข้างหลังมันมันแทนที่มันจะยุบเนี่ยมันมันดีดผลัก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 เลยครับพอพัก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 เสร็จ หลังดีดปึ๊บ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 นี่พารามันลงโช้คหน้าครับโช้คหน้ามันกำลังยุบยุบอยู่แม่งก็ปัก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 ไอ้ข้างหลังมันก็ดีดมามันก็เลยหน้าก็เลยเหมือนจะมีคอนคอนที่ความเร็วสูงนะครับ อันนี้ซึ่งไม่ใช่ โช้คหน้าไม่ผิดนะ <laughs> อยู่ตรงนี้นะครับคืออาการอาการ อาการโช้คไหนเนี่ยไม่ดีเนี่ยให้ดูให้ดูโช้คอีกฝั่งหนึ่งนะครับให้ดูโช้คอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะเออ อย่างอันเนี้ยหน้าโอเคนะครับแต่หลังคือมัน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 เซ็ตมาเกินไปไง แล้วนี่ก็เสือกนี่ก็ไปค่าต่ำสุดด้วยนะ นะนี่เริ่มโรงงานหมดเลยนะครับลมยางมาตรฐานโรงงานนะครับสามสองสามหกเนาะ ข้างหลังเนี่ยก็ เอ่อเซ็ต preload มาแสกต่ำสุดนะครับก็แน่นนะ ขี่ก็อาจจะรู้สึกสถานหน่อยถ้าเกิดไม่ได้ซ้อนสองนะครับ feel เนี้ย ถ้านั่งเนี่ย มันไป เหมือนกับอ่า ที่ผมลองมา Scrambler X นะครับเหมือนเหมือนเหมือน Triumph Scrambler X คล้ายกันเลย feel ท่านั่งขี่อะไรเนี่ยคล้ายกันเลยนะครับ แต่ช่วงล่างเลยอะผมนึกออกอยู่รุ่นเดียวที่แม่งแข็งขนาดเนี้ย สามหกแปด จี ครับ โอ้โหแต่ สามหกแปด จี อ่ะมันมันแย่กว่านี้นิดนึงเพราะว่าล้อเขาเล็กไง ล้อเล็กแล้วพอเวลาเจอหลุมเจออะไรเดี๋ยวมันมันมันยิ่งกระกระเด้งหนักกว่าอีกอะนะอันนี้ยังล้อยังล้อสิบเจ็ดไงอันนั้นเท่าไหร่ล้อสิบสี่ป่ะสิบสี่สิบห้าป่ะ นะครับแต่ว่าเหมือนกันตรงที่เอ่อโช้คหลังเนี่ยแข็งเกินไปหน่อยนะครับ เนาะ ถ้า ไม่รู้จะแก้ไขยังไงวะ ถ้าเอาไปขี่ซ้อนก็อาจจะโอเคก็ได้นะครับ เฮ้ยลืมลืมเปิดไฟให้ดู สตาร์ทสตาร์ทเลยแล้วกัน เปิดไฟเปิดไฟฉุกเฉินไหมนะครับ อ่า คือไฟเขาสวยนะ มัน มัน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 เป็นไฟรุ่นที่ไม่เหมือนกับใครอ่ะมันใหญ่กว่าของอ่าพวกเกอริล่าฮิมาลายันนะครับ คือเขามีความไฟเขาใหญ่กว่าเนาะ แต่ว่าอันนี้ไฟสูงไฟต่ำนะครับอาจจะเห็นไม่ค่อยชัด แต่ข้างหลังนี่คล้ายๆกันเนาะ เดี๋ยวนะ เบรกถึงป่าวะ นะฮะ ตัวนี้จะไม่มีขาตั้งกลางนะครับเหตุผลก็บอกไปแล้วเนาะ แล้วก็ เราสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนหน้าจอนี้ได้เนาะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนหน้าจอคืนก่อนเพราะตะกี้ผมไม่ชอบสีสีขาวไง เออผมเปลี่ยนเป็นสี ผมเปลี่ยนเป็นสีดำ ตะกี้นะ อ่าพอเป็นออโต้มันก็จะเป็นขาวดำแบบสลับกันนะครับปรับความสว่างปรับอะไรได้แล้วก็ จริงๆเราสามารถเปิดปิด เอ บี เอส หลังได้ตรงนี้เลยนะเห็นไหม เนี่ยนะครับ เปิดไว้นะครับก็ไม่ได้มีอะไร โดยรวมก็ถ้านั่งขี่ก็โอเคนะครับคนตัวเล็ก ไม่ไม่ผมว่าสัก ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบลงไปเนี่ยอาจจะอาจจะคิดหนักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ารถเขามีความสูงแล้วก็ช่วงช่วงตัวนี้ก็ก็ไม่ได้แคบอะไรขนาดนั้นนะครับเนาะ อ๋อคนตัวเล็กก็จะจะจะไปเล่นอินเตอร์ดีกว่านะ แล้วก็ อุปกรณ์บนรถอะไรผมว่าโอเคนะครับ มือคือไมค์ก็สวยดีนะต่อมือถืออะไรได้นะครับมีลูกเล่นมีอะไรนิดหน่อยปิด เอ บี เอส อะไรได้แบบ แบบกดกดเอานะครับมีจับทิปจับอะไรดิจิตอลหรือว่าจะเอาเป็นคล้ายๆเข็ม แล้วก็ไอเนี้ยใช้ได้จริงนะครับได้ใช้จริงนะเพราะผมก็ปรับไปแล้วเดี๋ยวปรับคืนให้ให้คนมาลองหน่อยเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ เพราะผมมือใหญ่เนาะจะปรับยืดออกไปเยอะเอ่อการปรับเม็ดมะยมนะครับ การปรับมือเบรกมือคลัตช์ได้ใช้จริงนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ ระบบบนรถอะไรก็โอเคดีนะครับเอ่อ ช่วงล่างช่วงล่างหน้าโอเคหลังแข็งเบาะ เฉยๆนะครับถ้านั่งสบายเบรกใช้ได้นะครับทั้งหน้าทั้งหลังอาจจะยังรัดอินไม่ครบดีเท่าไหร่นะ feel การขี่ก็ปกติดีนะครับ อ๋อยาง ยางเนี่ยแหละที่ผม ไม่รู้ว่าจะ มันมันก้ำก้ำกึ่งกึ่งอ่ะผมว่ามันใช้ได้นะคือทางทางตะเกียทางถนนแห้งเนี่ย ขี่มาก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรนะครับแล้วก็ การยึดเกาะก็โอเคนะ แต่ว่า feeling มันอาจจะ อาจจะไม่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 คือ grip จับเวลาจับเลี้ยวจับอะไรเวลาโยนเวลาอะไรเนี่ยรู้สึกว่ามันยังไม่ ไม่รู้ดิจะพูดว่ายังไงดีวะ มันยังไม่ มันยังไม่แบบสัมผัสยังไม่เนียนเท่าไหร่อ่ะนะแต่ใช้ได้ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะถนนแห้งนะครับผมไม่แน่ใจเรื่องถนนเปียกเนาะไม่ไม่เอาไปลุย นะฮะ เสียงท่อโอเคนะครับเพราะดีนะมันไม่เหมือนกับ อ่าไม่เหมือนกับรุ่นอื่นที่เป็นท่อคู่อ่ะมันท่อมารวมกันออกข้างเดียวนะครับ มันไม่ดังแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าไอเนี่ยดูดิดูหม้อพักมันอันมันเริ่มเลยนะฮะ เสียงก็เลยจะ เบาลงไปเยอะนะครับ สุดท้ายก็ขอเป็น คนซ้อนนะครับมันไม่มีเบาะนะแต่ก็แต่ขอลองนั่งดูนะครับ ก็เขาทำทำไอ้พักนี่กันกันรองเท้าโดนนะ บอกคนซ้อนก็ก็ไม่ได้นิ่มเท่าไหร่นะคือมันเป็นแบบ มันเป็นความแน่นแบบ ยังไงดีวะอธิบายไม่ถูกอ่ะ ฮะ ก็ก็นั่งได้นะครับก็ก็ก็ไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับผมตัวตัวใหญ่อะผมนั่งก็รู้สึกว่ามัน พอดีแล้วล่ะนะฮะ โอเคนะ สงสัยหรือสนใจเนี่ยให้ลองไปดูที่ศูนย์ใกล้บ้านนะครับ เนาะ ส่วนตัวก็ให้ผ่านนะครับโอเคหมดทุกอย่างบนรถโอเคหมด เอ่อจะมีที่ผมไม่ชอบอยู่สองจุดหลักๆ <laughs> เอ่อ ไม่แน่ใจอยู่จุดหนึ่งก็คือยาง นะแต่ถามว่าโอเคไหมมันตะกี้ที่ใช้มามันโอเค ที่ไม่ค่อยจะชอบใจเท่าไหร่มีสองอย่างก็คืออย่างแรกก็อันนั้นนะครับโช้คหลังนะ อยากให้มัน มันมันควรจะนุ่มกว่านี้เออผมเราเราก็ อัน อันนี้ไม่รู้คนอื่นเป็นกันหรือเปล่าแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคนซื้อรถแบบสามสิบอัพสี่สิบเนี้ยเราก็อยากจะซื้อรถที่มันขี่สบายๆอ่ะ นะ จะให้หลังลั่นแบบนี้มันก็ไม่ไหวว่าวะ นะฮะว่าอยากให้ขี่รถให้มันเนียนๆสบายตูดบ้างเงี้ยเออสบายกระดูกสันหลังบ้างเงี้ย อีกอันหนึ่งที่อันนี้เป็นความเป็นเป็นส่วนตัวนะครับผมไม่ชอบปลอกแฮนด์ทรงเขาเรียกทรงอะไรนะทรงบวบป่ะ ที่มันบวมขึ้นมาตรงเนี้ย ไม่ชอบเลยนะครับผมชอบปลอกแฮนด์ปกติที่แบบ คือ เออปลอกแฮนด์แบบปกติอะทรงกระบอกปกติอะมันไม่ต้องบวมขึ้นมาอย่างเงี้ย อันนี้อันนี้คือไม่ไม่ไม่ เอ็นฟิลไม่ผิดนะครับแค่แค่ว่าเออเราบอกว่าเราไม่ชอบแบบนี้เฉยๆนะแค่นั้นเอง นะ ก็ลองมาดูครับ ถ้าเกิดว่าตัวเล็กเนี่ยเราไปไปเอา Interceptor ก็มาขี่ก็ไม่ผิดอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบแต่งจบเลยก็ก็ตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ก็อาจจะไม่จบอะผมว่าส่วนใหญ่น่าจะได้ไปทำโช้คหลังนะครับถ้าขี่คนเดียวนะ แต่ถ้าขี่สองคนน่าจะโอเค เนาะ อ่ะลองมาดูครับลองมาดูราคาอะไรเนี่ยก็สอบถามกันเนาะสอบถามกันที่ศูนย์ไกลบ้านนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ Royal Enfield Chiangmai บายสาพาทิตนะครับ ใครสนใจเดี๋ยวก็มาลองได้นะครับ รถ มีครบสีนะ แต่ว่ารถทดลองขี่จะเป็นสีนี้นะครับอ่าผมจำชื่อสีไม่ได้ แต่เป็นเหลืองน้ำเงินนะครับ ก็ลองมาดูนะ ครับก็ยังไงไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ